หัดรอให้เป็นด้วย คือเราชอบพูดเรื่องฟังให้เป็นใช่ไหมฮะที่สิ่งเร้ารอบตัวเรามันทำให้เรารออะไรไม่เป็น
อืม
เราดูหนังเราก็ skip เราดูคลิปเราก็เลื่อนไปเลื่อนมา เรารู้ว่าเราไม่รู้เนี่ย อันนี้คือสุดยอดของคนละผมแล้วเราจะได้รู้ว่าเราควรจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเนี่ย
ในมุมมองของพี่เดียวเนี่ยคนเก่งๆ น้องๆเก่งๆใน Grab เนี่ยเขาต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
คือถ้าผมว่าถ้าเราพูดถึงเลเวลขั้นล่างๆแล้วกันเนาะกับกลางๆเนี่ยก็ต้องเก่งเรื่องของความรู้ก่อน knowledge know how คุณต้องมี
อืมอืม
area of of expertise ของคุณเองอยู่ มันก็จะทำให้เขาสามารถโตขึ้นได้เร็วคำว่าเก่งในตัว know how ของเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยงานที่ทำที่ Grab เนี่ยมันไม่ใช่งานที่คุณจบมาแล้วคุณจะมีประสบการณ์ หรือคุณไปทำงานที่อื่นแล้วจะมีประสบการณ์มาทำที่นี่
อืม
มันไม่มีประสบการณ์ที่อื่นทำแบบที่เราทำอยู่
อือฮึ
ถึงเป็นที่มาที่เราชอบเด็กจบใหม่ เพราะว่าเด็กจบใหม่เนี่ยก็จะมาด้วยแบบหัวที่มันค่อนข้าง advance เขาจะเข้าใจโลกแบบใหม่ๆ ได้ได้เร็วกว่าคนที่มีประสบการณ์ ไม่ได้มีอะไรมา frame เขาไว้เลย มันมีทุกอย่างมันอิสระ
เออ
knowledge know how ของเขาก็คือว่าการที่เขาจะสามารถ connect dots ของ knowledge พื้นฐานที่เขาเรียนมาเนี่ยสองสามวิชามารวมกันเป็น knowledge พื้นฐานประเภทหนึ่ง รวมไปจนถึงเรื่องของความรู้รอบตัวเข้ามาผสม ซึ่ง role พวกนี้ผมว่า early stage เนี่ยเด็กที่สามารถเอาความรู้ที่เรียนมาความรู้รอบตัว adapt ตัวได้เร็ว แล้วพัฒนา know how ตรงนี้ขึ้นมาได้เร็วเนี่ยก็จะมี chance ที่เขาจะได้รับการโปรโมทเร็วขึ้น อันนั้นคือแก่นทีนี้อันที่สองเนี่ยมันจะเริ่ม step ขึ้นมาเป็นเรื่องของ people management step ที่หนึ่งเด็กส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยสมัยนี้มีเยอะที่เก่ง
อืม
skill แบบนี้เยอะมากเลย แต่เก่งอยู่คนเดียวไงพอเก่งอยู่คนเดียวเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะ build ทีมได้ แล้วการ build ทีมตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยสมมุติคุณอายุยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอะแต่คุณต้องเป็น manager คนแล้วอะคุณต้องมีต้องมีความ mature พอที่จะ lead ทีม แล้วทีมที่คุณทำบางครั้งมันสร้าง impact ใหญ่อย่างที่ผมได้เล่าไปแล้ว ฉะนั้นมันต้องมีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวพอสมควร skill ที่สองเนี่ยก็จะทำให้ถ้าคุณมี skill นี้อยู่คุณก็คือคุณพร้อมที่จะขยับขึ้นมาอยู่ใน stage ที่สองแต่ stage ที่ สาม คราวนี้มันจะเป็นเรื่องของ หนึ่ง ก็คือมันมีเรื่องของ interpersonal skill เพิ่มขึ้นมาอีก มันมีเรื่องของคุณมี vision ในงานที่ทำมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วก็คุณ believe ใน culture ของเรามากน้อยแค่ไหน เพราะส่วนใหญ่ถ้าถ้าไม่ได้ believe ในสิ่งที่เราทำมากๆเนี่ยถึงจุดหนึ่งมันจะรู้สึกว่าไม่ใช่และกระบวนการมันจะอาจจะกรอง แล้วเขาอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเอง
คิดว่าอะไรที่ทำให้ตัวเองอ่าสามารถประสบความสำเร็จใน career ได้ มาถึงทุกวันนี้ครับแล้วคิดว่าน้องๆควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะสามารถจะก้าวไปใน career ตัวเองได้ค่อนข้างไว
ผมว่าอย่างอย่างแรกก่อนเลยเนี่ยคือ open mind open heart เยอะๆในการเรียนรู้ จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา
อืม
พูดไปมันอาจจะดูฟังดูน่าเบื่อไอ้เรื่อง concept น้ำไม่เต็มแก้วน้ำเต็มแก้วแล้วแต่ผมว่ามันจริงมากๆอะถ้าเรารู้ว่าเราไม่รู้เนี่ยอันนี้คือสุดยอดของคนละผมว่าแล้วเราจะได้รู้ว่าเราควรจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มไงแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังเรียนรู้อยู่ตลอดเวลามีคนเก่งๆมากมายรอบตัวเราบางครั้งคนเก่งๆไม่ได้จำเป็นว่าต้องมี
อืม อืม
seniority สูงกว่าเราเขาอาจจะเป็นเด็กๆลูกน้องเราก็ได้เราก็ยังเรียนรู้อะไรใหม่ๆจากเขาได้เลยเรารู้ตัวว่าเราไม่รู้แต่เราไม่ต้องให้คนอื่นรู้ว่าเราไม่รู้แล้วเราจะได้เรียนรู้ไปโดยที่คนรอบตัวไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดนะฟังดูแล้วอาจจะงง
อืม อืมอืม อืม
แต่ผมว่าอันนี้เป็นเป็นอันหนึ่งที่ที่ทำให้ผมค่อยๆขึ้นมาได้ดีนะครับอันที่สองก็คือผมมีมี
อืม
personal passion ที่ค่อนข้างชัดว่าแบบเราต้องการอะไรผมคิดว่าถ้ามาจนถึงช่วง
อืม
mid career แล้วอะแล้วยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าตกลงเราอะเราอยากทำอะไรไปเพื่ออะไรไม่ใช่ชอบอะไรนะแต่เรา believe ในอะไรอะผมว่าเราต้องมี
ครับ
belief ส่วนตัวเหมือนเราต้องมี core value ของตัวเราเองว่าตกลงชีวิตมี core value ของเราคืออะไรสิ่งเนี้ยมันจะเป็นไกด์นำทางของเราแล้วผมเชื่อว่าถ้าเราทำอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเราเองมันมักจะได้ผลที่ดีเสมอส่วนอันที่สามก็คือรู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองอย่างสม่ำเสมอแล้วปรับปรุงมันผมว่าถ้ามี สองสาม ข้อเนี้ยน่าจะสามารถช่วยทำให้น้องๆเพื่อนๆไปได้ดีในถ้าคิดว่าอยากจะเป็น professional ในสายงานเอ่อเรียกว่าไม่ใช่ไปตั้งกิจการหรือทำเป็นสตาร์ทอัพเนาะสามอันนี้น่าจะมีส่วนสำคัญมากๆ
ผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะที่เป็นที่ Grab มีทั้งภาครัฐทั้งไรเดอร์อย่างเงี้ย ตอนนั้นเครียดไหมครับ บริหารตัวเองยังไงครับ?
ผมว่าผมต้องฝึกจิตพอสมควรฝึกความนิ่งฝึก skill ในการรอคอยซึ่งผมคิดว่า skill ด้านการรอคอยเป็น skill ที่ตลกดีนะผมพูดกับแบบทีมที่
อืม
Grab เยอะมากเรื่องแบบว่าเฮ้ยพวกเราต้องหัดรอให้เป็นด้วยคือเราชอบพูดเรื่องฟังให้เป็นใช่ไหมฮะแต่ skill การรอนี่มันแบบต้อง develop นะเดี๋ยวนี้ยิ่งยิ่งสิ่งเร้ารอบตัวเรามันทำให้เรารออะไรไม่เป็น
อืม
เราดูหนังเราก็ skip เราดูคลิปเราก็เลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวนี้เราทำอะไรเรารอไม่ได้อะเรื่องบางเรื่องเราต้องหัดรอให้เป็นด้วยเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยฝึกจิตให้มันนิ่งขึ้นทำยังไงให้เราเดินถอยหลังมาแล้วมองในภาพที่กว้างขึ้นเราต้องเข้าใจว่าเออที่มาที่ไปของเขาคืออะไร